สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องมังปอนค่ะ วันนี้มาเที่ยวหาแม่บัว แม่บัวเลยพามาเที่ยว บึงแห่งความรักค่ะ
นี่ ว้าว
มันก็น่ารักจริงๆน่าน่าคู่รักมาจริงๆเลย มันสวยงามมากเลยค่ะ
อืม เอาละครับ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้นั่ง นั่งอะไรเนี่ย ชิงช้าเหรอ
ชิงช้า
ชิงช้า เพราะว่ายังเด็กอยู่
โอ้โห ฮะ ยังเด็กกันอยู่
เออก็มีแฟนเด็กก็เลย
ใช่
อ๋อมีแฟนเด็ก
เด็กไปด้วย ค่ะ
อื้อหือ นะ
ค่ะ ก็ต้องทำตัวให้มันเข้ากับบรรยากาศ
อ
อืมื
ม
ดีนะเด็กเราไม่มาด้วย
ฮะเด็กเราไม่มาด้วย
ค่ะ <laughs>
โธ่
ค่ะ
อะ
อืม
ลุกขึ้นมาเลยครับ นะ พา เอฟ ซี เที่ยวหน่อยเร็ว สองสาวนะฮะ
ไปคนคนเจ้าของ
มา เดินพร้อมๆกันหน่อยเร็ว
เจ้าของพื้นที่เดินนำก่อน
อ่ะเดินพร้อมๆกันหน่อย
เดินไปพร้อมกันแหละเนาะ
อ่ะ จับจับมือกันด้วยครับ เดี๋ยวห่างกัน เออ นี่ใครจับใครกันแน่
เราลงไปนู่นไหม
<laughs> ยังไงก็ได้ครับ
ไปเลยแม่บัวนำเลยนำเที่ยวเลย
อืม นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
นี่
เอาเราหันหมุนไปทางนู้นหน่อย
เป็นไงครับ
หันหมุนไปข้างหลัง
ข้างหลัง
เออหันหมุนไปทางนู้นจะได้เห็นความสวยนู้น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 แล้วก็หัน
อ๋อ
เออ แล้วก็นั่นมา
จะให้ดูความสวย ว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ เอฟ ซี
อ่า
ช่วงเย็นแล้วอากาศดีมากครับ
ค่ะ
ไป
อันนี้เขาเรียกอะไรน้องน้ำตาย
หนองอะไรนะครับ
น้องน้ำตายเหรอ
อืม
บึง
น้องน้ำตาย
ใช่แล้ว
อ่า
โอ้โห เป็น มันเป็นขั้นปูนนะเนาะ
ค่ะ
เออ เดินยากเหมือนกันนะนะ
<laughs>
<laughs> อืม
ถอยหลังเดินไม่ได้อะ
นั่นน่ะสิ โอ้ อยากเห็นบึงน้ำจังเลยแม่บัว
บึงน้ำก็ต้องเดินกลับคืน
ดู ดูสิคะ
ฮะ
ต้องเดินกลับคืนค่ะ
ไป เดินกลับคืน จะไปดูบึงน้ำกัน
เดินกลับคืนจะได้บึงน้ำอ่ะ
ให้เอฟ ซี ดูบึงน้ำ
ค่ะ
มา
ค่ะ
ค่อยๆเดินกันเด้อ
ค่ะ
อย่าสะดุดขาเองนะ
<laughs>
อืม
เป็นไงคะ เอฟ ซี ทั้งหลาย
อ่า
บ้านแม่บัวนะมีสถานที่เที่ยวเยอะ
โหอากาศอำนวยที่เยอะ
แต่ว่า แม่บัวก็เคยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูหลายรอบแล้วค่ะกับน้องจ๊อบ
ครับ อืม
แต่ในหมู่บ้านแม่ก็บึงเยอะนะหนองน้ำเยอะ
อืม
แม่จะพากันไปนั่งกินข้าว
ครับ
ไปบึงนั่นไปบึงนี้มันเยอะไง รอบๆบ้านแม่บัวนะ
อืม
อ่ามันมีบ่อบ่อน้ำบ่อกากน้ำแบบนี้หรอกแต่ไม่ใหญ่เท่านี้
อ๋อ
แต่พอถ่ายออกมาก็สวย
ครับ
ก็เล็กๆเหมือนเหมือนนั่นแหละนะที่เหมือนแม่เวียงไปถ่ายกับน้องปอนแม่น้ำในบึงบึงในหมู่บ้าน
ตอนนี้ ค่ะ
เดี๋ยวตามแม่บัวไปนะครับ หาทางลงก่อนนะครับ เอฟ ซี
ต้องตรงไหน
ต้องลงดีๆ ตรงนี้ได้ไหม
จะลงน้ำเหรอ
จะลงไปน้ำ
ใช่ครับจะลงลงก็ได้ลงก็ได้ปะ
ฮะ
งูดีกว่า
จะลงไปน้
อ่า
ตรงนี้น่าจะลงได้
ลงได้
ไป
ตรงนี้ก็ได้นี่เนาะ
ข้างหน้าดีกว่าครับ
เขาแขวนต้นไม้ฮะ
เอาไงดี
ตรงนี้น่าจะแขวนต้นไม้ลงได้ตรงนี้นะ
ลงไงดี
ำลงได้ได้
ตรงนี้ได้ไหม
ลงได้ไหม
ในบัวบางนี้ดีกว่าไหม นี่นี่อีกฝั่งนี้ลงง่ายกว่า ก็ต้องเดินเดินข้ามไปนิดนึง ได้ไหม เออ
โอเค
อันนี้ไปเดินริมน้ำใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้ป้อมป้อมเขากลางด่างบ่
แหมเราก็เกือบร่วมกันนะเนี่ย
นู่นมาทางนู้น เราเดินไปนี่ไหม
ก็
อะ
ตรงนี้ก็ต้องบอกให้แม่บัวเนาะ เพราะแม่บัวก็เป็นคน
ค่ะ อ่า
พื้นที่อากาศ
เออเจ้าของ
นะครับ
บึงบึงน้ำหนองน้ำ
พื้นที่
มา เดี๋ยวเดินมาริมๆหน่อยครับ
ตาย
ริมๆหน่อยให้เห็นน้ำหน่อย
หนองน้ำตายนะเขาเรียกตรงนี้เขา
อืม
ที่จริงมันเมื่อก่อนมันก็เป็นห้วยหนองคลองบึงแต่แทนที่นี้ทาง อ่าทางหน่วยงานเขาก็มาทำถนนปิดกั้นไว้ตรงนั้นแล้ว
อืม ครับ
คงคงจะเบิกออกอีกให้มันกว้าง
อืม
เอาเป็นบ่อไว้เก็บ
ครับ
น้ำไว้กินไว้ใช้ภายในหมู่บ้านหลายหมู่บ้านที่ล้อมรอบนี้
อืม
เอาไว้ใช้ทำไร่ทำนาทำสวนค่ะ
อืม
ไปเดิน
ก็เลย อันนี้ขนาดหน้าแล้งนะคะน้ำแบบนี้ค่ะคือไว้กินไว้ใช้ไว้ทำประปา
ครับ
หลายหมู่บ้านรวมกันก็เป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็ข้างบน
ข้างบน
สถานที่ราชการก็มาทำเป็นไอ สนามเด็กเล่นแล้วก็ทำสวนดอกไม้ไว้ให้คนมาเที่ยวมาถ่ายรูปเพราะว่าสวยค่ะ
อืม ครับ อืม
สวยสมกับบึง ก็เลยเรียกว่าบึงแห่งความรัก
บึง โอ้โห นะครับทุกคนนะ
อ่าอันนี้ตั้งขึ้นที่หลังแต่เดิมทีก็เป็นหนองน้ำตายที่บ้านนั่นแหละ
ฮะ อ๋อ หนองน้ำตาย
ค่ะ พอมาทำบึงนี้เสร็จมาทำหน่วยงานมาทำนี่ก็ คือมันอาจจะเป็นงบประมาณจากทางไอ้สสดึงมามาทำ
อืม
ประมาณว่านะ
ครับ
ถึงได้มีสถานที่งดงามขนาดนี้ และข้างบนนะก็หรูรุ่งเรืองมาก
อืม
คือคนมาเที่ยวมาถ่ายรูปเหมาะเพราะว่าสวยงามอย่างนี้ จุดที่ยายจะลามาถ่ายก็ตรงนี้ทั้งนั้นแหละที่สวยๆน่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ตอนที่เขามาถ่ายแต่เขามาถ่ายเป็น
อืม
เขามาถ่ายเล่นเป็นหนังหนังเป็นเรื่องค่ะ
ภาพเป็นเป็นละครสั้นบ่
เป็นละครสั้น
อืม
เขาเพราะว่าเขาถ่ายโฆษณา โฆษณาขายครีมขายอะไรน่ะนะ
อืม
อืม ก็เขาไม่ต่อเนื่องถ้าเขาต่อเนื่องเขาก็ทะลุฟ้าไปแล้ว
อ่ะก็ยืนตรงนี้ครับผม หันหน้ามาครับ นี่ เดี๋ยวชิดๆริมหน่อยครับผม อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเนาะวิววิวกำลังสวยนะ อ่าชิดหน่อยครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามโอ้โหนะ เอฟ ซี นะ สวยจริงๆนะทุกคนนะ นะครับ เนี่ยสังเกตเลยว่าวิวสวยข้างหลังนะครับ เออ ฝากอะไรถึง เอฟ ซี คู่รักต่างวัยที่ดูคู่เราทั้งสองบ้างครับผม
ค่ะ
อืม
ก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ ที่ติดตามและรับชมแล้วก็ให้กำลังใจแม่บัวตลอดมา
อืม
ขอบคุณมากๆ แม่บัวได้รับกำลังใจดีมากจาก เอฟ ซี ทั้งหลาย ทั้งห่วง ทั้งคอยให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แม่เวียงครับ
สวัสดีค่ะ คู่รักต่างวัยค่ะ ขอให้รักกันนานๆนะคะ
อืม อืม
ค่ะแค่นี้แหละค่ะ คือรักกันนานๆก็สุดยอดแล้วค่ะ ขอบคุณมาก
ครับผม อ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว บ๊ายบาย